สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สามทับสาม ทุกคน สัปดาห์นี้ครูมายจะมาสอนเรื่องอักษรนำ เนื้อหาจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ คำที่มีอักษรนำแบ่งออกได้สองประเภทใหญ่ๆนะคะ คือ หนึ่ง คำที่ออกเสียงพยางค์เดียว แบ่งออกเป็นสองประเภทอีก คือคำที่มีหอนำกับคำที่มีอนำค่ะ ส่วนคำที่ออกเสียงสองพยางค์แบ่งออกเป็นสองประเภทเหมือนกันก็คือคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำและคำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำ ไปดูรายละเอียดกันค่ะ เรามารู้จักความหมายของอักษรนำกันนะคะ คำที่มีอักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวผสมสระเดียวกัน ออกเสียงได้สองแบบ คือออกเสียงพยางค์เดียว และออกเสียงสองพยางค์ อักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวนะคะ คือคำที่มีหอนำและคำที่มีอนำยอ คำที่มีหอนำเช่นคำว่าหรูหรา หวาดหวั่น หนักหนา มีหอหีบนำพยัญชนะต้นอีกหนึ่งตัวนะคะ
这次
และคำที่มีอนำยอมีอยู่สี่คำค่ะ
你真的睡着了。
คือ ยา อยู่ อย่าง อยาก จำไว้นะคะ มีแค่สี่คำเท่านั้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างในหนังสือกันนะคะ คำที่มีหอนำ รูปแรกคือรูปอะไรคะ รูปเหรียญถูกต้อง หอรอเอียยอเหรียญ รูปที่สองคือรูปแหวนค่ะ รูปที่สามคือรูปหมอน คำเหล่านี้มีหอนำทั้งหมดนะคะ มาดูคำที่มีอนำยอนะคะ คำแรก อยอายาไม่เอกยา ยานะคะ คำที่สอง อยอูยูไม่เอกยู คำที่สาม อยอากออยาก อันนี้คือตัวอย่างนะคะ มาดูตัวอย่างคำค่ะ หอนำงอ เช่นคำว่า หงาย เหงา หงอน หอนำยอ เช่น ย่า หญิง ใหญ่ หอนำนอ เช่น หนู หนอน หนีบ หอนำมอ เช่น หมอ หมึก ไหม หอนำยอ เช่น หยิก หยุด หยอก หอนำรอ เช่น หรู รี หรือ หอนำลอ เช่น หลง หลับ หลวม หอนำวอ เช่น หวาน หวัง หวาย เยอะใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปมาดูคำที่มีอักษรนำออกเสียงสองพยางค์ค่ะ ความหมายนะคะ คือคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว และคำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว โดยพยางค์แรกออกเสียงอะกึ่งเสียง พยางค์ที่สองออกเสียงแบบมีหอนำนะคะ แบ่งเป็นสองประเภทอีกเช่นกันค่ะ คือ หนึ่ง คำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว นักเรียนจำอักษรสูงได้ไหมคะว่ามีหลักการจำยังไง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน จำให้ได้นะคะ คำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว เช่นคำว่า ขยับขยาย เฉลียวฉลาด ทะเลถลาย สอง คำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว จำอักษรกลางได้ไหมคะ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง คำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว เช่นคำว่า ตลาด ปลัด อาราม อร่อย เป็นต้นค่ะ มาดูตัวอย่างคำในหนังสือกันนะคะ คำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว เช่นคำว่า ขยาย ฉลาม ภาพสุดท้ายคือภาพของสลัดค่ะ ต่อไป คำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว เช่นคำว่า ตลิ่ง องุ่น อร่อย คำเหล่านี้พยางค์แรกจะออกเสียงอะกึ่งเสียง และพยางค์ที่สองจะออกเสียงเสมือนมีหอนำค่ะ มาดูตัวอย่างคำกันค่ะ ขอนำนอ เช่น ขนาด ขนุน ขนม ฉอนำลอ เช่น ฉลาก ฉลุ ฉลอง ถอนำวอ เช่น ถวาย ถวิล ถวัลย์ ผอนำงอ เช่น ผงก ผงะ ผงาด สอนำยอ เช่น สยบ สยอง และสยายค่ะ ต่อไปมาดูอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ จอนำรอ เช่น จรด จริต จรัส ตอนำลอ เช่น ตลก ตลาด ตลิ่ง ตอนำวอ เช่น ตวัก ตวัด ตวาด และอนำรอ เช่น อร่อย อร่าม อริค่ะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านอักษรนำจากแบบฝึกหัดกันนะคะ
วันนี้เราจะมาฝึกอ่านคำที่มีอักษรนำในชีวิตประจำวันจากแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบห้า กันนะคะ บรรทัดแรกค่ะ ตัวตลก เฉลิมฉลอง แผลถลอก ลิงแสม เข็ดขยาด ขมีขมัน สยดสยอง สนิทสนม สลัดผัก หลับสนิท หงอยเหงา สงบเสงี่ยม สว่างไสว ขมวดคิ้ว มืดสลัว ตลับแป้ง หลักแหลม มุ่งหวัง หมักหมม เหลืองอร่าม คำเฉลย ไหวพริบ หวาดระแวง เหลียวหลัง เงียบสงัด ขนมหวาน อย่าดื้อ อยากได้ อยู่อย่างพอเพียง
งานสัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามจำนวน ห้า ข้อลงสมุดค่ะ ข้อที่หนึ่ง คำที่มีอักษรนำคือ ข้อที่สอง คำที่มีอักษรนำออกเสียงพยางค์เดียวคือ ข้อที่สาม คำที่มีอักษรนำออกเสียงสองพยางค์คือ ข้อที่สี่ ให้นักเรียนยกตัวอย่างคำที่มีอนำและหอนำมาอย่างละสี่คำนะคะ ข้อที่ห้า ให้นักเรียนยกตัวอย่างคำที่มีอักษรนำออกเสียงสองพยางค์ทั้งสองประเภทนะคะ อย่างละห้าคำ คือ ประเภทที่หนึ่ง คำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว และประเภทที่สอง คำที่มีอักษรกลางนำนำอักษรต่ำเดี่ยว ให้นักเรียนยกตัวอย่างคำอย่างละห้าคำนะคะ และสุดท้ายให้นักเรียนส่งคลิปการอ่านคำที่มีอักษรนำนะคะ จากแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบห้า ส่งครูค่ะ นักเรียนสามารถหาคำตอบได้จากหนังสือนะคะ แล้วก็ดูจากคลิปคุณครู ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือค่ะ สวัสดีค่ะ